โถปั่นผักผลไม้สุญญากาศโอเซน จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนสำคัญด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือฝาปิด ส่วนที่ 2 คือตัวโถ ส่วนที่ 3 คือใบมีด ฝาปิดโถปั่น ที่ด้านบนของฝาปิดโถปั่นจะมีวาล์วควบคุมสุญญากาศ ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้อากาศเข้าอากาศออก ในกรณีที่โถปั่นเราเป็นสุญญากาศ แล้วเราต้องการเปิดฝา เราต้องยกวาล์วตัวนี้ขึ้นประมาณ 20% เพื่อให้อากาศเข้าไปในโถปั่น แล้วเราถึงค่อยเปิดฝา วิธีการเปิดฝาก็คือจะมีด้านนูน2ด้าน ก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา วาล์วสามารถถอดมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ แต่วาล์วตัวนี้จะไม่ค่อยสกปรก เพราะฉะนั้นนานๆจะถอดสักครั้งหนึ่ง วิธีการถอดเนี่ยเขาจะมีส่วนที่ยื่นออกมานะครับ เราก็จับแล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นวาล์วยางนะครับ วาล์วตัวนี้สามารถใช้ร่วมกันได้ของฝาเหยือก เก็บน้ำผักผลไม้ แล้วก็ตัวฝาปิด สูญญากาศสำหรับตัวเครื่องจะใช้ร่วมกันได้หมดเลย เมื่อเราถอดออกมาแล้วเวลาเราจะใส่เนี่ยเราจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยเขาจะมีวงแหวนอยู่ และที่ฝาจะมี ร่องสำหรับให้ใส่ ตัววาล์วตัวนี้ วิธีการก็คือ เราก็ให้ตัววงแหวนอันนี้นะครับ ตรงกับร่องตรงนี้ ใส่เข้าไปแล้วเราก็กด ในกรณีนี้พอเรากดเข้าไป เราต้องมาสำรวจดูนะครับ ถ้าเผื่อ ไม่เข้ารูปไม่เรียบร้อยอย่างนี้ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ ในกรณีที่ เราไปใช้งานแล้วเราประกอบไม่เรียบร้อยเนี่ย จะทำให้เกิดอาการ เครื่องดูดอากาศผิดพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราต้องกดและให้เขาเข้ารูปให้เรียบร้อย กดตรงนี้นะครับ กดลงไป กดลงไปแรงๆนะครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเขาจะเข้ารูปเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้ครับ ที่ด้านข้างของตัวฝาปิดโถปั่น จะมีซีลยางอยู่ 2 วงด้วยกัน วงด้านล่าง กับ วงด้านบนนะครับ ซีลยาง 2 อันเนี่ยทำหน้าที่ช่วยกันก็คือ ป้องกันไม่ให้อากาศเข้าไปในโถปั่นนะครับ เรามาดูซีลยาง ด้านล่างกันก่อน ซีลยางด้านล่างทำหน้าที่หลักในการป้องกันไม่ให้อากาศเข้าอากาศออกนะครับ ซีลยางตัวนี้สามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับวิธีการก็คือ เราก็ดึง แล้วก็ลอกออกมานะครับ ก็จะสังเกตว่าด้านนอกเนี่ย เขาก็จะมีเป็นร่อง ส่วนด้านในก็จะเรียบๆนะครับ ซีลยางอันนี้ควรถอดล้างทำความสะอาดบ่อยๆนะครับเพราะว่าถ้ามีเศษผักผลไม้เข้าไปอยู่ด้านใน ก็จะทำให้การดูดอากาศไม่สมบูรณ์แบบนะครับก็สามารถที่อาจจะทำให้อากาศรั่วเข้ารั่วออกได้นะครับยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะครับ ถ้ามีเศษผักผลไม้เป็นคราบติดอยู่อย่างนี้นะครับควรทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับ ซีลยางอีกตัวหนึ่งเป็นซีลยางรองฝานะครับซีลยางรองฝาอันนี้ก็ทำหน้าที่ช่วยไม่ให้อากาศเข้าอากาศออกนั่นแหละแต่หน้าที่หลักก็คือเป็นตัวที่รับแรงกระแทกนะครับของฝาทางด้านบนนี้นะครับ ซีลยางตัวนี้ เขาก็จะ ขึ้นรูปตามด้านฝาด้านบนก็จะมีส่วนที่นูนสองข้างนะครับเวลาถอดเนี่ยเราก็ดึงออกมานะครับแล้วก็ดึงออกมาทำความสะอาดได้นะครับ ก็ลอกออกมานะครับ ในส่วนของซีลยางอันนี้เราจะสังเกตว่าเมื่อเราถอดออกมาเนี่ยนะครับก็จะ มีร่อง อยู่2ร่องตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านที่ด้าน นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านที่มันๆนะครับ ก็ถอดล้างความสะอาดก็บ่อยๆหน่อยก็ดีนะครับวิธีการใส่ซีลยางอันนี้ เอาที่ด้านมันๆเนี่ยอยู่ทางด้านนี้นะครับ วิธีการใส่ก็คือตรงนี้เขาจะมีร่องอยู่นะครับ แล้วก็เอาร่องตรงนี้ให้เขามาเจอกันนะครับ ใส่เข้าไป ก็คือใส่ตามรูปเขาครับแล้วกดเข้าไป แล้วเราก็ค่อยๆทำให้เข้าร่องให้เรียบร้อยนะครับส่วนด้านนี้ก็ให้เขาเข้าร่องให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ไล่มานะครับไล่มา เห็นไหมฮะเขาจะมีร่องอยู่นะครับ มีร่องอยู่เราก็เอาเข้าร่องให้เรียบร้อย นะครับ ก็จัดระเบียบสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูว่ามีส่วนไหนที่ ยังไม่เข้ารูปเรียบร้อยบ้าง นะครับ เราก็ทำเข้ารูปให้เรียบร้อย ส่วน ซีลยางอีกวงหนึ่งเนี่ยเป็นซีลยางกันรั่วนะครับเขาก็จะมีร่องนะฮะเวลาเราใส่เราก็ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ ดูความเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของซีลยางของด้านข้างของฝาปิดโถปั่นนะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ด้านใต้ฝาปิดโถปั่นเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เราเรียกว่าอุปกรณ์ดักเศษอาหารนะครับ เขาทำหน้าที่ไม่ให้อาหารที่อยู่ในโถปั่นเนี่ยครับเล็ดลอดเข้าไปในตัวเครื่องเวลาเครื่องดูดอากาศนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยเราต้อง ติดตั้งทุกครั้งนะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ ในกรณีที่เราปั่น ครั้งแรกนะครับ แล้วมีเศษอาหารมาเลอะ ที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็ควรจะถอดไปล้าง สักนิดหนึ่งแล้วก็สะบัดให้แห้งนะครับ แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็ใช้งานต่อไปได้นะครับ โถปั่นของเครื่องโอเซนนะครับ โถปั่นของเครื่องโอเซนเนี่ยนี่ก็มี หูจับนะครับ แล้วตัวโถเนี่ยก็ทำด้วยพลาสติก BPA free นะครับ ปลอดสารก่อมะเร็งนะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับจะมี cups นะครับ ปริมาตรบอกเป็น cups ฝั่งนี้บอกเป็น on นะครับ ส่วน จุดใสๆที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จุดใสๆที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับ ก็อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นที่บ่งบอกว่าเวลาเราใส่ผักผลไม้ลงไปนะครับ แล้วว่าเราเติมน้ำเนี่ยเครื่องปั่นจะต้องมีส่วนผสมของน้ำด้วยนะครับ น้ำ ไม่ควรต่ำกว่า ตั้งแต่จุดใสๆกลมๆนี้ลงมานะครับ สาเหตุเพราะถ้าเกิดต่ำกว่าจุดนี้มันจะต่ำกว่าเกือบจะต่ำกว่าใบมีดแล้วนะครับ จะทำให้ใบมีดทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นของเหลวนะครับควรเลยจุดนี้ขึ้นไปนะครับ คราวนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งครับ ด้านนี้ก็จะมีจุดใสๆกลมๆเล็กๆตรงนี้เหมือนกัน ก็เป็นสัญลักษณ์อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ปริมาตรนะครับ จะบอกเป็น ml นะครับ สูงสุดก็อยู่ที่น่าจะ 1,500 ml นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนของขีดสีส้มด้านล่างนี่ครับ ขีดสีส้มด้านล่างจะเขียนว่า only milk แล้วก็ slash soy milk นะครับ อันนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าเวลาเราปั่นนม สมมุติเราต้องการเอานมจืดมาผสมกับนมรสสตรอเบอรี่นะครับ แล้วมาปั่นด้วยเครื่องปั่นโอเซนแล้วต้องการให้เขาตีกันให้เข้าแบบเนียนๆนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นของเหลวที่เป็นนมหรือว่าเป็นนมถั่วเหลืองเนี่ยห้ามเกินขีดนี้นะครับ ส่วนขีดด้านบนเนี่ยเขาจะบอกว่า food with milk slash soy milk ก็คือ ส่วนผสมของนมแล้วก็ส่วนผสมของผักผลไม้เนี่ยก็ไม่ควรเกินขีดนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ด้านบนเขายังย้ำอีกนะครับว่า limit for milk and soy milk ก็คือห้ามเกินขีดนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของสัญลักษณ์ด้านข้างของตัวโถปั่นครับ ที่ด้านล่างของตัวโถปั่นโอเซนนะครับจะมีสัญลักษณ์เหมือนกับเป็นรูปตัว L นะครับมีอยู่ 1 จุดมีอยู่ 2 จุดนะครับฝั่งนี้เนี่ยมี 2 จุดนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี อีก 2 จุดด้วยกันนะครับ สัญลักษณ์อันนี้ เขาจะบอกถึงการ ใส่ใบมีดในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าใบมีดของโถปั่นโอเซนเนี่ย สามารถที่จะถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับ คราวนี้เรามาดูสัญลักษณ์ตรงนี้จริงๆแล้วตรงนี้ไม่ใช่สัญลักษณ์นะครับเป็นตัวล็อกกับตัวเครื่องปั่นนะครับตัวล็อกตัวโถกับตัวเครื่องปั่นนะครับแต่เราเอามาเป็นสัญลักษณ์ได้นะครับก็จะมีมุมแหลมกับมุมฉากนะครับเวลาเราจะถอดใบมีดเนี่ยครับเราก็หมุนใบมีดมาทางมุมฉากนะครับผมจะถอดให้ดูนะครับ แล้วก็หมุนออกมานะครับแล้วก็ดึงใบมีดออกมานะครับที่ใบมีดครับ ที่ข้างใบมีดเนี่ยนะฮะก็จะมี จุดล็อกกับตัวโถปั่นเหมือนกันนะครับมีฝั่งนี้2จุดนะครับ ด้านนี้ก็จะมีอีก2จุด เช่นกันนะครับ คราวนี้เวลาเราจะใส่ใบมีดนะครับ เราใส่เข้าไป นะครับเราใส่เข้าไป คราวนี้เราก็หมุนไปทางมุมแหลมนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาเราใส่ใบมีดเนี่ยต้องให้จุดล็อกของตัวที่อยู่ใบมีดนะครับไปชนกับตัวมุมฉากนี้พอดีนะครับผมยกตัวอย่างเช่น หมุน ต้องให้หมุน ต้องให้ จุดล็อกของตัวใบมีดชนตัวมุมฉากนี้พอดีเหมือนกับสัญลักษณ์ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ ด้านในเนี่ยเป็นจุดล็อกที่อยู่ข้างตัวใบมีดนะครับ ส่วนด้านที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ฮะ เป็นจุดล็อกที่เป็นมุมฉากอย่างที่ผมเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใส่ใบมีดเนี่ยต้องให้ไปชนพอดีนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อไม่ชนพอดีเนี่ยนะครับ เวลาเราปั่นผักผลไม้เสร็จแล้วเรายกขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่น้ำผักผลไม้จะรั่วลงมาด้านล่างเนี่ยมีสูงมากนะครับเราจะทำความเสียหายให้กับตัวเครื่องนะครับตรงจุดนี้เวลาถอดเข้าถอดออก ต้องให้ความสำคัญอย่างที่สุดเลยนะครับ ชุดใบมีดของเครื่องปั่นโอเซนเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ปั่นหรือว่าสับผักผลไม้ให้มีความละเอียดนะครับเขาก็จะสามารถที่จะ ปั่นผักปั่นผลไม้หรือว่าปั่นน้ำแข็งได้นะครับส่วนน้ำแข็งเนี่ยก็จะเป็นน้ำแข็งทุบหรือว่าน้ำแข็งยูนิตขนาดเล็กนะครับลักษณะของใบมีดเนี่ยเป็น4แฉกนะครับส่วนด้านบนจะมี2แฉก ลักษณะของใบมีดแบบนี้คือใบมีดอเนกประสงค์นะครับสามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับปั่นผักก็ได้ปั่นผักผลไม้ก็ได้ปั่นน้ำแข็งก็ได้นะครับ ส่วนด้านฐานของใบมีดนะครับด้านฐานของใบมีดเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยซีลยางนะครับ ซีลยางตัวนี้สามารถจะถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ ซีลยางเนี่ยจะมี 2 ด้านด้วยกัน คือด้านบนจะมีเป็นร่องๆนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะประกอบกลับเข้าไปเนี่ยให้เรียบๆเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนก็ เป็นส่วนของที่เป็นร่องๆเนี่ยครับ เราก็ใส่ลงไป นะครับ แล้วก็กดให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านล่างของใบมีดบ้างนะครับ ด้านล่างของใบมีดเนี่ยเราจะเห็นจุดยึดนะครับ จุดยึดกระโถปั่นเนี่ย4จุดด้วยกัน นะครับ ส่วน ตรงนี้ก็ไว้ 2 จุดเนี่ยเราไว้สำหรับจับใบมีดนะครับ เวลาถอดเข้าหรือว่าถอดออกนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นชุดขับเคลื่อนนะครับ อันนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับตัวมอเตอร์นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นลูกปืนนะครับ ลูกปืนอันนี้ แนะนำว่า ไม่ควรที่จะโดนน้ำบ่อยนัก หรือว่าเป็นไปได้ก็คืออย่าให้โดนน้ำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อน้ำเนี่ยเขาจะซึมเข้าไปในชุดลูกปืนเนี่ยทำให้อายุการใช้งานของชุดลูกปืนตัวนี้สั้นลงนะครับ เวลาเราล้างทำความสะอาดเนี่ยครับเราก็ใช้แปรง ด้านนี้โดนน้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังก็คืออย่าเอาใบมีดอันนี้ไปแช่น้ำโดยเด็ดขาดนะครับ จะทำให้อายุการใช้งานสั้นลงนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดใบมีดของเครื่องปั่นโอเซนครับ การถอดเข้าและถอดออกเครื่องปั่นน้ำผักผลไม้โอเซน สมมติว่าเราใส่ผักผลไม้ลงไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เวลาเราปิดฝา ที่ฝาของโถปั่น จะมี นูนออกมา2ด้าน ให้ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย ตรงกับหูจับ เวลาเราจะใส่โถปั่นไปในเครื่อง เราก็เปิดฝาครอบสูญญากาศ ที่ตัวเครื่องจะเห็นว่ามีลูกกุญแจปลดล็อกกับลูกกุญแจล็อก ต้องวางให้ตำแหน่งหูจับ อยู่ในตำแหน่งปลดล็อก หมุนมาเพื่อหากุญแจ ล็อก จากนั้นเราก็ปิดฝาครอบสุญญากาศ แล้วก็เปิดเครื่อง ถ้าเราประกอบโถปั่นถูกต้อง ไฟ การทำงาน ฟังก์ชันต่างๆจะติด เราก็สามารถที่จะเริ่มใช้งานได้ สมมุติว่าเราปั่นผักผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาโถปั่นจากตัวเครื่อง ลำดับแรกเราต้องไป เปิดวาล์วสุญญากาศด้านบน แล้วก็เปิดฝาครอบสุญญากาศออกมา จับ หูจับของโถปั่นหมุนไปทางด้านกุญแจปลดล็อก แล้วก็ดึงออกโถปั่นจากตัวเครื่อง แล้วก็ปิดฝา ที่ฝาของโถปั่นจะมีด้านนูน2ด้านเอาไว้จับสำหรับเปิด ฝาโถปั่น แต่ในกรณีที่เราทำให้ด้านในเป็นของโถปั่นเป็นสุญญากาศแล้วเราไม่สามารถจะเปิดฝาได้ เราต้อง เปิดวาล์วควบคุมสุญญากาศโดยยกขึ้นมา 20% แล้วก็ปล่อยให้อากาศเข้าในโถปั่นจนสุด แล้วเราก็มาจับในส่วนที่นูน2ด้านนี้แล้วก็ เปิดฝาออกมา อันนี้คือการ ถอดเข้า และถอดออกของโถปั่นโอเซนครับ